สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผม โอ้ย ฮ้อนฮ้อน ดนๆ ได้มาบ้านเทื่อนึงพี่น้อง อยากจัดแบบธรรมชาติธรรมชาติ มาเด้อพี่น้องเด้อ ธรรมชาติล้วนๆ ธรรมชาติล้วนๆ ข้างๆ ก็เป็นลีพี่น้อง ฟังเสียงน้ำไหลนำ โอ้ย อยู่ใต้ฮ่มไม้อยู่ดอกพี่น้อง เจิดก่อน เอ้า บ่ไป เอ้า บ่ไปก็อยู่นี่ละ อยู่นำกัน มาพี่น้อง กินนำกันพี่น้องเด้อ เบิ่งโครงไก่ทอด อันนี้เป็นต้นอ่อนบัวพี่น้อง มะระขี้นก ตำซั่ว ตำซั่วพี่น้อง ตำซั่ว เด้อพี่น้องเด้อ ได้บรรยากาศดีขนาดเลย ต้นอ่อนบัวพี่น้อง ธรรมชาติล้วนๆ ฟังเสียงน้ำไหล เพราะปานไปกินอยู่น้ำตกพี่น้องเอ้ย ขอจักคำก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นั่งไปนั่งมาคือเป็นสีหยดๆ โอ้ย พี่น้องเอ้ย กินน้ำก่อนนะพี่น้อง เอา ไปหม่องเก่า โอ้ย ขี้ตม ขี้ตมดูดลงไปเรื่อย โอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย เป็นจังใดกันเนาะ ยูทูบ เอ้ย บ่แม่นยูทูบอีหยังก่อพี่น้อง เว้าผิด เฟซบุ๊กเลี้ยวเฮาน่ะแหม ฮอดไสกันล่ะพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็สู้ๆ เด้อพี่น้องเด้อ ค่อยเก็บสะสมไปเทื่อละเล็กเทื่อละน้อย เดี๋ยวมันก็ได้เองพี่น้อง เดี๋ยวมันก็ได้เอง สู้ๆ ไปนำกันครับผม ได้มื้อละเล็กละน้อย สะสมไป สำหรับผู้ใดเพิ่นผ่านแล้ว ผู้ใดบ่ทันผ่านก็สู้ๆ พี่น้อง บ่โดนดอก ลงไปมื้อละเล็กละน้อย บ่มื้อละเล็กละน้อยไหม มื้อละสี่ห้าคลิปเลย คันเป็นไปได้พี่น้อง จัดเลย รับรอง บ่นานเกินรอพี่น้อง โครงไก่ <laughs> พี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีขนาด กลับมาบ้านมาซอง ว่าจะกินท่ามกลางธรรมชาติ ธรรมชาติ อาหารแบบบ้านๆ มัน เมียจัดให้เลยหม่องนี้เนาะ ตะเว็นกำลังตกดินส่องหน้าผมเลย จังใดก็เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้สู้ๆ สู้ไปนำกันพี่น้อง จับมือกันไป เดี๋ยวก็ถึงเส้นชัยเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ จั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ